สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23 Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตัวกันมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ โอ้โห ไวจริงๆนะคะแอดมินเอเผลอแป๊บๆค่ะ นี่ก็วันที่ 15 สิงหาคม เข้ามากลางเดือนแล้วอีกแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ตารางการแข่งขันฤดูกาลปกติของ NBA ก็จะออกแล้วค่ะ รวมไปถึงตารางการเดินทางของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อนๆรอแค่แป๊บเดียวค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะเพื่อนเช่นเคยค่ะ ถึงแม้ว่าอะไรจะเปลี่ยนเราจะกดไลค์กันไม่เปลี่ยนแปลง กดไลค์ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะมุ่งหน้าสู่แสน
ครับ
sub ไปด้วยกันค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวที่หลายต่อหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับหลังจากที่ทาง NBA ได้มีการประกาศ retire หมายเลข 6 ของบิล รัสเซลกับทุกทีมเนี่ยแล้วหมายเลข 6 ที่เลบรอนเจมส์เขาเคยใส่สมัยที่อยู่กับไมอามี่ฮีทเราจะทำยังไงไมอามี่ฮีทจะเดินหน้าต่อแบบไหนจะสามารถ retire หมายเลข 6 ให้กับเลบรอนเจมส์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือไมอามี่ฮีทสามารถ retire หมายเลข 6 ให้กับเลบรอนเจมส์ได้แน่นอนและพวกเขาก็ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นต่อไปแน่นอนครับพอพูดถึงการ retire เสื้อแข่งของไมอามี่ฮีทเนี่ยนะครับน้องๆพี่ๆหลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าการ retire หมายเลขของไมอามี่ฮีทเนี่ยพิเศษขนาดไหนย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2003 เลยนะครับประธานของทีมอย่างแพท ไรลี่เนี่ยเขาได้มีการประกาศ retire หมายเลข 23 ของไมเคิลจอแดนนะครับทั้งที่ไมเคิลจอแดนเนี่ยไม่ใช่นักกีฬาของทีมไมอามี่ฮีทด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความที่ประธานของทีมอย่างแพท ไรลี่เนี่ยนะครับที่ต่อสู้กับไมเคิลจอแดนตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่นิวยอร์กนิกสมัยที่เป็นหัวหน้าโค้ชอยู่กับไมอามี่ฮีทก่อนที่มาเป็นประธานของทีมด้วยซ้ำไปทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กันอย่างสนุกมากๆเลยนะครับแม้ว่าแพท ไรลี่เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่แพ้มากกว่าก็ตามแต่เขามีความนับถือครับผลงานต่างๆที่ไมเคิลจอแดนเนี่ยทำอยู่ใน NBA ทำให้กับแฟนบาสทั้งโลกทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคารพและก็นับถือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนั่นคือสาเหตุว่าทำไมแพท ไรลี่ถึงตัดสินใจ retire หมายเลข 23 ให้กับไมเคิลจอแดนที่สนามแห่งนี้นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะไม่มีผู้เล่นคนไหนของไมอามี่สามารถใส่หมายเลข 23 ได้ตัวของเขาไม่สนเลยนะครับว่าใครจะวิจารณ์อย่างไรก็ตามครับไมเคิลจอแดนไม่เคยอยู่กับไมอามี่ฮีทนะอัดไมอามี่ฮีทมาครั้งแล้วครั้งเล่าและทำไมถึง retire ให้แบบนี้แพท ไรลี่ไม่สนเขาจะ retire หมายเลข 23 ให้เท่านั้นยังไม่พอนะครับทางไมอามี่ฮีทเนี่ยยังมีการ retire หมายเลข 13 ด้วยนะครับสำหรับแดนมาริโน นี่คือนักกีฬาจากอเมริกันฟุตบอลนะครับไม่ใช่ NBA ทางทีมไมอามี่ยังมีการ retire หมายเลขให้เลยโดยความสุดยอดของ quarterback คนนี้เนี่ยแหละครับจุดที่น่าสนใจอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่านักกีฬาที่ได้รับการ retire หมายเลขแต่เขาไม่ใช่นักกีฬาของทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยจะอยู่อีกส่วนหนึ่งสำหรับนักกีฬาที่มาจากไมอามี่ฮีทเนี่ยก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดบิลรัสเซลได้รับการ retire หมายเลขเนี่ยนะครับก็น่าจะมาอยู่ในโซนเดียวกับไมเคิลจอร์แดนโซนเดียวกับแดนมาริโนลักษณะแบบนี้ค่อนข้างแน่พอพูดถึงเลบรอนเจมส์นะครับทุกฝ่ายเนี่ยต่างก็ชี้ไปนะครับว่ายามที่เลบรอนเจมส์อยู่ในช่วง peak มากที่สุดเนี่ยนั่นคือในยามที่เขาอยู่กับไมอามี่ฮีทเนี่ยแหละครับตอนนั้นอยู่กับไมอามี่ฮีททั้งหมด 4 ฤดูกาลสามารถนำไมอามี่ฮีทเข้าชิง NBA Finals ถึง 4 ฤดูกาลติดคว้าแชมป์ NBA ได้ 2 ครั้ง MVP อีก 2 ครั้ง Finals MVP อีก 2 ครั้ง นี่คือความยอดเยี่ยมครับถึงบอกว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยยังไงก็ต้อง retire หมายเลขให้กับเลบรอนเจมส์ค่อนข้างแน่ในประวัติศาสตร์ของไมอามี่ฮีทเองเนี่ยนะครับเขา retire หมายเลขให้กับนักกีฬาทั้งหมด 5 คน คนแรกก็คือทิมฮาร์ดเวย์ครับหมายเลข 10 คนที่ 2 ก็คืออลอนโซมอร์นิงหมายเลข 33 คนที่ 3 ก็คือชาคีลโอนิลหมายเลข 32 คนที่ 4 คือคริสบอสนะครับหมายเลข 1 และคนล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ในช่วงปี 2020 นี่แหละนั่นคือหมายเลข3 เดเวนเวดเนี่ยแหละครับเหล่านี้นี่คือนักกีฬาที่สร้างชื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมมากมายเลยนะครับและก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าวันไหนก็ตามที่เลบรอนเจมส์ตัดสินใจ retire หมายเลข 6 ของเขาเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคาร่วมกับทิมฮาร์ดเวย์ร่วมกับชาคีลโอนิลร่วมกับเดเวนเวดคริสบอสและก็อลอนโซมอร์นิงแน่นอนครับพอพูดถึงไมอามี่ฮีทเนี่ยนะครับอยากจะเล่าเรื่องของดันแคนโรบินสันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับให้เพื่อนๆทุกคนฟังย้อนกลับไปในปี 2020 ช่วงนั้นเนี่ยไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดตัวของเขาบริจาคนะครับอาหารถึง 10,000 มื้อให้กับคนในชุมชนเนี่ยแหละครับล่าสุดเขาได้จับมือร่วมกับดันกินโดนัทนะครับร้านโปรดของตัวเขาเนี่ยแหละยามใดก็ตามที่ยิง3คะแนนลง 1 ลูกเนี่ยเขาจะบริจาคเม็ดกาแฟนะครับ3ปอนด์และก็เงินอีก 30 เหรียญต่อเลยการยิง3คะแนนลง 1 ลูกนะครับและในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าการยิง3คะแนนของดันแคนโรบินสันจะตกลงบ้างก็ตามแต่เขาก็ยิงลงไปทั้งหมด 232 ลูกนะครับเรียกว่าเป็นอันดับ 7 ของลีกนะครับเทียบเท่ากับโดโนแวนมิเชลที่ทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัวของดันแคนโรบินสันเนี่ยก็บริจาคเม็ดกาแฟร่วมกับดันกินโดนัททั้งหมด 696 ปอนด์หรือกว่า 315 กิโลกรัมเนี่ยแหละครับเยอะมากๆเลยรวมไปถึงเงินอีก 6,960 เหรียญนะครับหรือประมาณ 250,000 บาทเนี่ยแหละครับทำให้ตัวของดันแคนโรบินสันเนี่ยเขาก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่สามารถช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสังคมผ่านร้านอาหารผ่านสิ่งที่ตัวของเขาเนี่ยรักเขาชอบการกินกาแฟเขาชอบการกินโดนัทมากๆเลยเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ดันแคนโรบินสันเขาทำนะครับในนามของไมอามี่ฮีทเนี่ยแหละเรายังไม่รู้นะครับว่าในอนาคตดันแคนโรบินสันจะอยู่กับไมอามี่ฮีทอีกนานแค่ไหนเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจการเทรดตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการเทรดเควินดูแรนต์ไม่ว่าจะเป็นการเทรดโดโนแวนมิเชลก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับจากดันแคนโรบินสัน
ตอนนี้นะคะแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็เฝ้ารอตารางการแข่งขันในฤดูกาลปกติอย่างใจจดใจจ่อค่ะ แล้วก็แว่วๆมาแล้วว่านัดเปิดสนามคืนวันมอบแหวนของ Golden State Warriors พวกเขาจะเจอกับ LA Lakers โอ้โห ลีกเนี่ยจัดให้พวกเราเจอความมันตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยทีเดียวนะคะ ให้สมกับการรอคอยมานานแสนนานค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะในเกมการแข่งขันวันคริสต์มาสนะคะถือว่าเป็นเกมพิเศษของฤดูกาลปกติ Golden State Warriors จะเจอกับ Memphis Grizzlies คู่กัด Playoff รอบ 2 สมใจจามอรันกับ Draymond Green เลยค่ะ เสียดายนะคะเนี่ยที่ไม่มี Gary Payton the Second ไม่อย่างนั้นคงมันกว่านี้อีก และก็ถือว่าเป็นการแข่งขันวันคริสต์มาสครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม Memphis Grizzlies ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเป็น Vancouver Grizzlies ด้วยนะคะ และก็ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ ทางลีกเนี่ยก็น่าจะจัดให้ LA Lakers เจอกับ Dallas Mavericks LeBron James จะไปเยือนลูกาดอนชิกที่ American Airlines Center ครั้งสุดท้ายทั้งคู่เจอกันค่ะคือเกมวันคริสต์มาสในปี 2020 ครั้งนั้นเนี่ย LA Lakers ในฐานะทีมป้องกันแชมป์นะคะเอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้ 138-115 แอนโทนีเดวิสคนเดียวในกดไปถึง 28 แต้มในตอนนั้นยังไม่มี Russell Westbrook ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ Dallas Mavericks พวกเขาได้ทั้ง Christian Wood แล้วก็จาเวลแม็กกีค่ะมาร่วมทีม ถ้าหากว่า LA Lakers จะไม่แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาดูแล้วเนี่ยจะต้องเสร็จลูกาดอนชิกแน่ ๆ เลยนะคะ NBA แล้วก็แว่วๆมีค่ะว่า Phoenix Suns จะเจอกับ Denver Nuggets นะคะแล้วก็ New York Knicks เจอกับ Philadelphia 76ers ปิดท้ายกันที่ Milwaukee Bucks เจอกับ Boston Celtics ค่ะ โอ้โห มันทั้งนั้นเลยนะคะ NBA แต่ละคู่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะจะเป็นทางการภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะคะ
พอพูดถึงเกมวันคริสต์มาสนะครับอยากจะขอเสริมแอดมินตูนอีกสักนิดหนึ่ง หลังจากที่ทางลีกเนี่ยเตรียมตัวประกาศนะครับให้เมมฟิสกริซลี่ทำการแข่งขันเกมวันคริสต์มาสกับ Golden State Warrior ก็เลยทำให้จนถึงณเวลานี้เนี่ยนะครับเหลือเพียง Charlotte Hornets เพียงทีมเดียว ที่ยังไม่เคยเล่นเกมในวันคริสต์มาสนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ไม่ว่าจะเป็น Charlotte Hornets ตั้งแต่ที่ก่อตั้งนะครับหรือจะเป็น Charlotte Bobcat และกลับมาใช้ชื่อ Charlotte Hornets อีกครั้งหนึ่ง พวกเขาไม่เคยมีโอกาสได้เล่นเกมวันคริสต์มาสเลย ต้องรอจนกว่าที่ลาเมโลบอลเนี่ยนะครับจะนำทีม Charlotte Hornets มีผลงานกลับขึ้นมาโดดเด่น แฟนๆ อยากจะรับชมผลงานการเล่นของ Charlotte Hornets และก็ลาเมโลบอลเหลือเกิน แบบนั้นจึงจะทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสได้ทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสนะครับแบบที่จามอแรงเขาทำให้กับเมมฟิสกริซลี่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแหละครับเราไปต่อกันที่ชิคาโกบูลส์กันสักหน่อยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกเรายังไม่ทราบเลยนะครับว่าสถานะและก็สภาพร่างกายของ Lonzo Ball ที่กลับมาจากการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าซ้ายของตัวเขาตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีมก็คาดหวังเอาไว้นะครับหลังจากที่เขาทำการผ่าตัดรักษาในช่วงเดือนมกราคม ผ่านไป 6-8 สัปดาห์ จะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขัน แล้วก็ช่วยทีมได้ทันในช่วงการแข่งขันเพลย์ออฟแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดขึ้นชิคาโกบูลส์ตกรอบแรกนะครับแพ้มิลวอกกี้บัคส์4-1 สู้กันไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรองประธานของทีมอย่างอาชูรัสคานิโชวัสเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอก สภาพร่างกายหลังจากที่ทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บของ Lonzo Ball เนี่ยดีขึ้นตามลำดับ แม้ว่าจะค่อนข้างช้านะครับกว่าที่ทีมเนี่ยคาดหวังเอาไว้ แต่ล่าสุดทางทีมงานของฝั่ง Lonzo Ball เนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสภาพร่างกายของตัวเขาเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ และก็เชื่อเหลือเกินครับว่าจะพร้อมลงสนามทำการแข่งขันแน่นอนตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลเลย แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องการให้ทางทีมเนี่ยนะครับตั้งแต่ในวันนี้จนถึงช่วง training camp ไปเข้าสู่ช่วง pre-season ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจเพิ่มโอกาสในการลงสนามเพิ่มความฟิตซ้อมให้กับตัวของ Lonzo Ball จนสุดท้ายเนี่ย 100%เข้าสู่ฤดูกาลปกติ เพราะว่า Lonzo Ball ทุกคนก็ทราบกันดี ว่าถือเป็นกุญแจสำคัญเป็นกำลังสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับของชิคาโกบูลส์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับวงนอกนะครับถ้าเกิดขาด Lonzo Ball ไปคนหนึ่งเนี่ยก็จะเหลือแค่อเล็กซ์คารูโซนะครับที่ทำการเล่นเกมรับวงนอกแน่นๆให้กับทางทีมชิคาโกบูลส์ถ้าเกิดได้ Lonzo Ball สภาพ 100%กลับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ run เกม run play ต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมรับจะทำให้ชิคาโกบูลส์มีฤดูกาลที่ดีแน่นอน ตัวเขาจะต้องเล่นร่วมกับไดมาเดโรซันแซคโลวินและก็นิโคลาวูสวิชได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ
เราไปต่อกันที่ Boston Celtics ค่ะ แม้จะเต็มไปด้วยกระแสการเทรด แต่ตัวเจเลนบราวน์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าตัวเขาเนี่ยคือ Celtics และเขาพร้อมที่จะอยู่กับ Celtics ไปยาวๆ หากทีมต้องการเก็บตัวเขาไว้ ตอนนี้ค่ะชื่อของเขาเนี่ยแล้วก็แกรนท์วิลเลียมรวมไปถึงเดริกไวท์อยู่ในแพ็กเกจที่จะเทรดเอาตัวเควินดูแรนต์มาร่วมทีม ปัจจุบันเจเลนบราวน์เนี่ยอายุ 25 ปีนะคะ เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดอันดับ 2 ร่วมกับเจสันเททัมค่ะ พาทีม Boston Celtics เข้าสู่ NBA Finals ในรอบ 12 ปี ตัวเขานี่ยังคงอยู่ในสัญญานะคะ 4 ปี 106.3 ล้านเหรียญถือเป็นสัญญาที่เซ็นกับทีมไว้ตั้งแต่ตอนที่จบสัญญา rookie ของตัวเอง คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มสินะคะ ตอนนี้เจเรนบราวน์เนี่ยคือระดับออลสตาร์แล้วค่ะ เรามารอติดตามชมกันนะคะว่า Boston Celtics เนี่ยจะว่าอย่างไรค่ะ เพราะว่าเจเรนบราวน์เนี่ยเขาพร้อมนะคะ ทั้งกายและใจทำเพื่อ Celtics ค่ะ
เราไปต่อที่อดีต draft อันดับ 2 ปี 2021 นะครับ อย่างเจเรนกรีน ตัวหลักอนาคตไกลนะครับของ Houston Rockets ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับตัวของเขาได้ตั้งเป้ามีทั้งหมด 3 อย่าง รวมไปถึงการพัฒนาทักษะในการเล่นหลายอย่างเลยนะครับ เริ่มมาที่เป้าหมายของตัวเขาทั้งหมด 3 อย่าง เรื่องแรกเนี่ยเขาต้องการจะนำทีม Houston Rockets นะครับชนะมากกว่า 20 เกมให้จงได้ มากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเอง เรื่องที่ 2 เขาตั้งใจจะต้องทำผลงานนะครับแล้วก็ติด All Star ให้จงได้นี่ถือว่าเป็น All Star ครั้งแรกเลยถ้าเกิดทำได้ และเรื่องสุดท้ายเจ้าตัวตั้งใจเลยนะครับจะมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอย่างน้อยนะครับ 20-25 แต้ม เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าตัวของเจเรนกรีนเนี่ยเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเจ้าตัวเนี่ยก็พยายามนะครับพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะในการเล่นไม่ว่าจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย พยายามพัฒนาการเล่นที่เรียกว่า catch and shoot หรือว่าเพื่อนส่งมาปุ๊บจับแล้วก็ยิงนี่คือสิ่งที่เจเรนกรีนเขาต้องการจะพัฒนาตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังพยายามพัฒนาทักษะในการตัดสินใจ ในยามที่โดนทีมตรงข้ามเนี่ยรุม double team แล้วเขาจะส่งไปให้เพื่อนลักษณะแบบไหน ส่งไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะต้องจับแล้วก็ยิงได้หรือว่าส่งไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะต้องสร้างจังหวะแล้วก็ทำแต้มให้กับเพื่อนได้ เหล่านี้นี่คือสิ่งที่ตัวของเจเรนกรีนเขาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดในช่วงปิดฤดูกาลย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เป็น rookie เนี่ยนะครับตัวของเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่พอสมควรนั่นคือการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่า hamstring ทำให้เขาสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง 67 เกม แต่ 67 เกมที่ว่าเนี่ยเราก็เห็นศักยภาพแล้วก็พรสวรรค์ในการเล่นของเจเรนกรีนนะครับทำให้ตัวของเขาสามารถติด All Rookie ทีมแรกได้ เราเห็นสัญญาณที่ดีในการเล่นของตัวเขาหลังจากกลับมาจากการบาดเจ็บโดยเฉพาะช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยแหละครับเจ้าตัวสามารถทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มเนี่ย 15 เกมนะครับจาก 22 เกมหลังสุด เขายังสามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มได้ถึง 5 เกมติดต่อกัน และเกมสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยกดคนเดียวถึง 41 แต้มเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลที่เป็น rookie ถ้าเกิดตัวของเจเรนกรีนเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาทักษะในการเล่นของตัวเองในช่วงปิดฤดูกาลและสามารถทำได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจเนี่ยนะครับโอ้โห ฮิวสตันร็อกเก็ตจะกลับมาพังงาดได้ในเร็ววันครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานของเจเรนกรีนนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้แบบเต็มๆ เล่นร่วมกับ draft อันดับ 3 อย่างจาบารีสมิธจูเนียร์สนุกแน่นอนครับสำหรับแฟนๆฮิวสตันร็อกเก็ตส์
ปิดท้ายกันที่เจ้าของทีมที่คุมการบริหารของ LA Lakers อย่างจินนี่บัสนะคะ เขาก็ได้บอกค่ะถึงความประสงค์และก็ความตั้งใจของคุณพ่อของเขาดรเจอรี่บัสตั้งแต่ที่มาเป็นเจ้าของทีม LA Lakers ในปี 1979 คุณพ่อเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะต้องพา LA Lakers คว้าแชมป์ให้มากกว่า Boston Celtics ให้จงได้ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณพ่อของเขาต้องการค่ะ และในปี 2020 LA Lakers ก็สามารถคว้าแชมป์ที่ 17 ของตัวเขาเองเทียบเท่ากับ Boston Celtics แต่จินนี่บัสเขาก็บอกนะคะว่างานของพวกเขาเนี่ยยังไม่จบลง พวกเขาจะต้องเดินหน้าก้าวต่อไปเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของคุณพ่อของเขา และนี่ก็คือสิ่งที่จินนี่บัสเนี่ยต้องการแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ แต่ถ้ามองกันตามตรงแล้วเนี่ยค่ะในอนาคต 4-5 ปีข้างหน้า Boston Celtics ที่นำโดยเจสันเททัมแล้วก็เจเลนบราวน์มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นทุกทีในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแพ้ใน NBA Finals ก็ตาม แต่ LA Lakers ค่ะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่แม้กระทั่งเข้าสู่พื้นที่ Play-in เลยนะคะ และในฤดูกาลที่จะถึงนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าหากว่าเจ้าของทีมอย่างจินนี่บัสเนี่ยตั้งธงไว้แบบนี้แล้ว พวกเขาต้องทำเต็มที่อย่างแน่นอน แฟนๆม่วงทองค่ะ รอติดตามกันต่อไปนะคะ มีหวังค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ